สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นดีๆ ในหัวข้อของ ความเข้าใจ ที่เธอไม่เคยเข้าใจ จากอาจารย์พศิน อินทรวงค์ มารับฟังกันเลยครับ หากเรากำลังคิดว่า ทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ที่จริงคำคำนี้ ก็เป็นตัวสะท้อนว่า เรา ก็กำลังไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ความเข้าใจนี้เป็นของแปลก จะแย่งชิง คาดหวัง ต้องการพร้อมๆกันไม่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องผลัดกันให้ ผลัดกันรับ ดีที่สุดคือ ต่างฝ่ายต่างให้ไปพร้อมกัน ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ อยากได้พร้อมกัน แต่ไม่พร้อม จะเป็นฝ่ายให้ ด้วยกันทั้งคู่ ทุกวันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน แตกร้าวง่ายขึ้น ก็เพราะ ต่างฝ่ายต่างเรียกหาความเข้าใจ เราให้ความเข้าใจตัวเองไม่ได้ เราจึงต้องการความเข้าใจจากผู้อื่นมากเกินไป บางคนชอบพูดว่า หากฉันจะมีใครสักคน ฉันไม่ขออะไรมาก ขอแค่คนที่เข้าใจฉันก็พอ พูดอย่างนี้ฟังผ่านๆเหมือนว่า เป็นคนมีความต้องการน้อย แต่ที่จริงไม่ใช่เลย เพราะความเข้าใจคือทุกอย่างของความสัมพันธ์ หากปรารถนาความเข้าใจเพียงสิ่งเดียว ก็เท่ากับปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะ ถ้าเขาทำสิ่งใดไม่ถูกใจเรา หรือขัดใจเรา หรือไม่เห็นด้วยกับเรา เราก็จะใช้คำคำนี้ ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน เป็นคำที่ใช้ได้ครอบจักรวาล ใช้ได้กับทุกเรื่องทุกราว คนที่ประกาศตัวว่า ต้องการความเข้าใจเพียงสิ่งเดียว จึงไม่ต่างอะไร กับคนที่ต้องการกระเป๋าวิเศษของโดราเอมอน โลกนี้มีแต่คนที่คิดเรียกหาความเข้าใจ แต่มีน้อยเหลือเกินที่ตั้งใจว่า ฉันจะเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น คนรับฟังจึงมีน้อย มีแต่คนที่คอยจะอ้างเหตุผลของตัวเอง มีแต่คนที่คอยจะพูดแต่เรื่องของตัวเองเต็มไปหมด ความเข้าใจนี้คือความเห็นใจ ความเห็นใจนี้คือเห็นเข้าไปในใจของเขา เห็นเข้าไปในความรู้สึกของเขา พูดให้กว่านั้น ก็คือคำว่า คิดถึงใจเขาใจเรา คิดว่าถ้าเรากระทำเช่นนี้กับเขา หรือเขาถูกกระทำเช่นนี้ แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไร เราต้องไม่ลืมว่า คนแต่ละคนลึกๆแล้วไม่แตกต่าง มองภายนอกอาจต่างกันบ้าง แต่ลึกๆเราเหมือนกัน เราทุกคนล้วนมีจุดร่วมเดียวกัน นั่นคือ การที่เราต้องการความสุข ไม่อยากมีความทุกข์ ต้องการเป็นที่รัก ไม่อยากให้ใครโกรธเกลียด สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องการ เขาก็ต้องการ ทุกคนต่างต้องการได้รับความเข้าใจ ไม่มีใครต้องการพูดคำว่า ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน มองอีกมุมหนึ่ง ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน ก็มีค่าเท่ากับ ทำไมเราไม่เข้าใจกัน น่าแปลกจริงๆ ที่เราทุกคนเอาแต่พูดคำนี้ เราก็ไม่เข้าใจ เขาก็ไม่เข้าใจ ทำไมไม่มีใครเข้าใจกันเลยความเข้าใจที่เธอไม่เข้าใจ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ขอขอบคุณมากครับ และหวังว่าผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ ด้วยลมหายใจแห่งสติ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านมากครับ สวัสดีครับ